หนาวไปยังชั่วนี้ มีหนาวนะ
ที่ต้องถ่าย
ไปทางไหนกันบ้าง ที่ออกไป
ที่ออกไปวันนั้นก็ขึ้นปีล็อกครับ ขึ้นปีล็อก ก็ อยู่อีก 2-3 วันแล้วก็ส่งอาจารย์พิษณุโลก ก็หลังจากนั้นก็ไปเขาเต่าดำ
ไปเกาดำ
ครับก็ไปเขาจำปา อยู่ตุลาเป็นหมู่คณะมาธุดงค์เดี๋ยวจะเริ่มพรุ่งนี้ครับ
เริ่มไปทางไหน
ไปทางห้วยเสือทิตีก่อนครับ ลำคลองงูอุทยานลำคลองงู 7-8 แล้วก็จะย้ายมาฝั่งนี้ขึ้นปีล็อกเหมือนกัน แล้วจากปีล็อกเดินลงไปที่เต่าดำ16
จากปีล็อกเดินเลียบชายแดนไป
นิดหน่อยครับเดินตาม จริงๆจะเขาเริ่มตั้งแต่แถวเมืองสมศักดิ์ครับ สมศักดิ์แล้วก็มีท่อแก๊สปตท.ก็จะเดินตามแนวท่อแก๊สปตท.มันจะทะลุออกที่แปลง4แปลง5ครับ
แปลงห้า
ครับแปลง5บล็อกวาว3
ออกบล็อกวาว
ครับทะลุแล้วก็ จากหลังจากนั้นเขา หน่วยเขาลวกเป็นอุทยานไซโยกแล้ว แม่น้ำน้อยแล้วก็ ดาวดำปลักสี
โอ้ยน้ำผ่านเยอะ
ครับ
มีน้ำที่ผมไปทำเนี่ยแต่ก่อนไม่มีน้ำเดี๋ยวนี้มีน้ำที่หน่วยเขา ระวังหน่อยนะแต่พี่ใหญ่ทำ เพราะว่า เขาเดินไม่เลือกเวลา บางทีก็เดินกลางวันบางทีก็เดินกลางคืน บางทีก็เดินไปโค่นต้นไม้ทับทางไว้ มันมีเดินทางนี้สองตัว เดินจากหน่วยเขาลวกมาถึง คุปู แล้วก็มาคุปูเสร็จก็เดินกลับไปทางหน่วยเขาลวก แต่ตรงนั้น ตรงไอ้ ถ้ำสองแปลก ตรงที่มีโป่งกวางอย่าแวะเข้าไป ไม่ต้องแวะเข้าไปที่โป่งกวางที่ถ้ำสองแปลก ที่เขาเขียนไว้ถ้ำสองแปลกเนี่ยอย่าเข้าไปตรงนั้น บางทีพวกห หมีพวก แมว จะออกมาดักกวาง มันจะไม่ออก ถ้าเดินไปตามเส้นทางตรงนั้นจะไม่เห็น ทางดี
เดี๋ยวนะ หนูนั่งคุยกับพี่รถไฟเฉยหนูไปละ
ไป ปักที่ ไปจากแปลงห้า แปลงห้าจะไปพักที่
แปลงห้าก็แถวมีไร่ครับเดี๋ยวจะมี เป็นไร่เล็ก หิมพานต์ครับ แล้วก็ รับบาตรแล้วฉันเสร็จก็คงจะพักที่หน่วยเขาหลวงครับ
ไปถึงเขาหลวงได้
ได้
มัน10 กว่ากิโล
ครับผมไม่ไกลครับ ไม่ไกลครับไปแม่น้ำน้อยวันเดียวคงจะไกลครับ ครับ เขาหลวงไปต่อ
ลงตรงแม่น้ำน้อย ลงที่หน่วยแม่น้ำน้อยได้
ครับผมก็มีวัด
แต่ทางรถลงลำบากนะ ผมลงไปทีหนึ่งหมดไป30,000ลงไปทีเดียว30,000กลับขึ้นมา เต็นน้ำมันแล้วไม่ลงอีกเลย รถลงลำบากแม่น้ำน้อย นอกจากเขาจะซ่อมถ้าเขายังไม่ซ่อมมันก็ ลำบาก แต่ที่แม่น้ำน้อยก็มีช้างใหญ่อยู่ตัว 160 เซน 2 ฟุต อยู่ที่บ้านไร่ ก็มี อยู่ตัวหนึ่ง102 ฟุตผมไปวัดดู มันเหยียบฝุ่น ไม่ใช่เหยียบแบบลื่นนะเหยียบฝุ่นในถนนแล้วมันเดินตามถนน วัดดูทั้ง400 500 60 เซนทั้งหมด คิดสูตรออกมาแล้วจะสูงประมาณ4 เมตรช้างตัวนั้น รถปิกอัพน่าจะวิ่งลอดไปได้เลย ถ้าเขายืนขวางทางอยู่นะรถปิกอัพนี่วิ่งลอดเลย ขนาด รถ6 ล้อขนาดเล็กๆหน่อยนี่น่าจะวิ่งลอดได้ มันสูง ถึง4 เมตรกว่า ยังไงที่มีพระมาจากทางอีสานเนี่ย
ครับก็หลายวัดครับก็สาขาวัดหนองประพงก็มีวัดประพงโดยตรงอาจารย์เดชยโสครับ
ยโส
ครับ อาจารย์บุญพรหมครับเจ้าวาดวัดสุนันท์ครับ
โอ้ วัดสุนันท์ สุนันท์ก็มาด้วย
สุนันท์ก็มารัตนวันก็มารู้สึกอาจารย์มนัสอยู่นี่ครับ
โอ้ ติดกันมานะ
คุณพยมจังหวัดตราดก็มาครับ
แล้ว อาจารย์สุเมโธ
ท่านกลับอังกฤษแล้วครับ
โอ้
ครับมาอยู่เมืองไทยประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็กลับแล้ว
ตอนนั้นท่านมาพักอยู่ที่รัตนวัน
ครับ ครับ
ผมไปกับสมเด็จพระสังฆราช เจอท่านที่นั่น การเตรียมตัว สำหรับ ที่เราเข้ามาบวช ไปดู ในพระไตรปิฎก เมื่อมีพระมรณภาพไปมีอะไรไปลูกศิษย์ของพระโมคคัลลานะ ท่านบวชเมื่อภายแก่ แต่ท่าน ทำได้ถึงขั้นเป็นพระอนาคาพร้อมทั้งอภิญญา อยู่ไม่นานเพราะท่านบวชเมื่อภายแก่แล้วท่านก็มรณภาพ โดยปกติ มรณภาพไปแล้วพระโมคคัลลานะ ท่านจะติดตามดูลูกศิษย์ ที่มรณภาพไป จะไปพักค้างที่ในบ้าน บางองค์ก็ไปได้ ส่วนพวกได้สุขวิปัสสกหรือได้ไตรวิชาหรือได้อภิญญาหรือได้ปฏิสัมภิทา พวกนั้นก็คือไปเป็น นิพพาน ท่านก็รู้ว่าพวกนี้ไปนิพพาน แต่องค์นี้ไม่ได้นิพพานได้แค่สุขวาส ชื่อว่า ติสสะเทพบุตร พอนั่นมีเวลาก็ท่านก็ขึ้นไปเยี่ยมติสสะเทพบุตร ก็อยู่ในชั้นสุทธวาส รออายุเวลา ไม่กลับมาเมืองมนุษย์แต่ว่าไปอยู่สุทธวาส ท่านก็ไปสนทนากับติสสะเทพบุตรว่า ในสวรรค์ทั้งห้าชั้น เป็นเทวดาที่มาจากที่ไหนมาอยู่ในสวรรค์ทั้งห้าชั้นนี้ ติสสะเทพบุตรก็บอกว่าโอ้พวกนี้ ส่วนมาก ที่มาอยู่ในสวรรค์ทั้งห้าชั้น ตั้งแต่ จาตุมไปขึ้นไปนี่เป็นพวกที่ เคยเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า หรือเคยเลื่อมใสศรัทธาในการตรัสรู้ของพระเจ้า เลื่อมใสศรัทธาใน พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้า แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตามศีลห้าตามสมควร แต่ ถ้ามีศรัทธาอย่างนี้แล้ว พระโมคคัลลานะถามว่าเมื่อได้มรรคเบื้องต้นไปแล้ว จะทำให้ยิ่งกว่านี้ได้ไหม ติสาเทพบุตรก็บอกว่าถ้ามีศรัทธาขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีก จะทำลายสังโยชน์ คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสก็ได้ เอาแล้วทำยังไงถึงจะทำลายสังโยชน์ตัวนี้ได้ ก็ทำกายให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เสร็จแล้วมันก็สลายลงไปตามธรรมชาติของมัน ที่ตั้งของวิจิกิจฉาและสีลัพพตปรามาสก็ไม่มี เอาถ้ามีอยากมีศรัทธามากกว่านี้จะทำได้อีกไหม ทำได้ ไปทำพยาบาทกับกามราคะให้มันเบาบาง ก็จะได้เป็นพระสกิทาคามรรค ถ้ามีศรัทธามากกว่านี้จะได้ไหม ทำลายสังโยชน์สองข้อนี้ให้ขาดไป ก็จะได้เป็นพระอนาคาเหมือนกับผม แต่ว่าจะเป็นพระอนาคาระดับไหน จะเป็นพระอนาคาที่มีอภิญญาหรือไม่มีอภิญญาเหมือนกับผม เป็นพระอนาคาธรรมดาก็ได้ คือ สิ้นสังโยชน์5ข้อโดยเด็ดขาดก็ได้เป็นพระอนาคา เอาถ้ามีศรัทธามากกว่านี้จะได้อีกไหม ไปทำลาย รูปราคะ อรูปราคะ วิปราคะ มานะ อวิชชา แต่ วิธีการทำลาย เราจะทำลายตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง พระโมคคัลลานะถาม โอ้ไอ้นี่ไปทำลายตัวอวิชชาทีเดียวจบ ไปเปลี่ยนจากความหลงเป็นความรู้ ก็จบได้ คือทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ เพราะเราเห็นความเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นทุกข์มาดั้งเดิม เราเห็นโลก ทั้งโลก โภคทรัพย์ทั้งหลายไม่ใช่เป็นของใคร เป็นสมบัติของโลก ส่วนต่างๆของโลกก็คือเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ เราไม่ต้องเข้าไปยึด เราไม่ต้องเข้าไปถือ เพราะความที่เราเข้าไปยึดไปถือนั้นเพราะเหตุของความหลง ฉะนั้นเมื่อเราทำลายตัวอวิชชานี้แล้ว ก็พลิก แค่พลิกกลับมาให้เป็นผู้รู้ คือวิชชาและจรณะ ก็จบได้ แล้วจะได้ชั้นไหนล่ะ จะได้เป็นแค่สุขวิปัสสก หรือจะได้ไตรวิชา หรือจะได้อภิญญา หรือจะได้ปฏิสัมภิทา อันนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีของท่าน แต่ ถ้าหากท่านได้สุขวิปัสสกแล้ว ท่านก็ไม่ตะเกียกตะกายที่จะไปเอาไตรวิชา แต่ถ้าหากท่านได้ไตรวิชาแล้ว ท่านก็ไม่ตะเกียกตะกายที่จะไปเอาอภิญญา เมื่อท่านได้อภิญญาแล้ว ท่านก็ไม่ตะเกียกตะกายที่จะไปทำให้เป็นปฏิสัมภิทา เพราะอะไรมันถึงไม่ต้องทำ ไม่อยากได้เลยอันสูงส่ง อยากได้ แต่บุญวาสนาบารมีของเรามีอยู่แค่นี้ แค่อภิญญานี่เราก็พอใจแล้ว ต่อเมื่อกิเลสมันสิ้นไปแล้ว เมื่อกิเลสมันสิ้นไปแล้ว มันไม่มีตัวไหนที่จะมาเป็นตัวบังคับให้อยาก ให้ดิ้นรนให้อะไรอีก ได้เป็นสุขวิปัสสกนี้ก็บุญนักหนาแล้ว ไม่ต้องกลับมาเกิดในมนุษย์อีก ไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีก ติสสะเทพบุตร ปรารภข้อธรรมกันกับพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะนี่ก็เป็นคือ คุ้นเคยกันมาก่อน ตั้งแต่ยังเป็น ภิกษุสงฆ์ แต่ท่านเข้ามาบวชเมื่อภายแก่ เมื่อภายแก่ท่านก็เร่งทำความเพียรได้ถึงขั้นเป็นพระอนาคาเพราะท่านอภิญญา ก็คือ อภิญญานี่ก็คือทำลายสังโยชน์5ข้อโดยเด็ดขาด สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสังโยชน์เบื้องต่ำ ส่วนสังโยชน์เบื้องบนถ้ามีเวลาพอ แต่ท่านไม่มีเวลาไม่พอ มันสิ้นชีพไปเสียก่อน ในเมื่อสิ้นชีพไปแล้ว ท่านก็ พอใจ เพราะไม่กลับมาเกิดในมนุษย์อีก อย่างผมนี่ผมพอใจแค่นี้แหละ ได้แค่นี้ก็บุญของผมแล้ว ผมไม่ต้องกลับมาเกิดในมนุษย์อีก สนทนากันอยู่พอสมควร พระโมคคัลลานะก็ ลา ติสสะเทพบุตรกลับเมืองมนุษย์ แล้วก็เอามาเล่ากันกับพวกภิกษุสงฆ์มาเล่ากันว่าเราได้ไปพบ พระภิกษุติสสะ เดี๋ยวนี้ไปเป็นติสสะเทพบุตรอยู่ในเทวโลก อยู่ในพรหมโลก อยู่ในชั้นสุทธวาส แล้วก็มีในพระไตรปิฎก มีอยู่ในพระไตรปิฎกเรียก จำชื่อหัวข้อเรื่องไม่ได้ ฉะนั้นพวกเราที่มีศรัทธาระดับนี้ ฟังดูติสสะเทพบุตรพูดแล้วมันไม่น่าจะยากเย็นอะไร เพียงแต่เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้าแล้วเชื่อมั่นในพระธรรมนั้นเราปฏิบัติตาม โอวาทธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าคืองดเว้นโทษ5อย่าง โทษ5อย่างคือปานาทินากาเมมุสาสุรา แล้วทำให้ยิ่งกว่านั้นก็คือ เอากายมาเป็นสนามรบ ยกกายขึ้นมาเป็นสนามรบคือ เราหลงอะไรสัตว์โลกที่หลงกันอยู่ทุกวันนี้หลงกาย ลองไม่มีกายดู ได้ยินไหม ที่มีใครพูดไหมว่าหลงจิตคนโน้นคนนี้ มีแต่หลงตัวคนโน้นคนนี้ มีแต่โมโหโทโส เราดุด่าคนนี้ เห็นไหมพวกที่มาจากทางอีสานสมัยก่อน แต่เราก็ไม่ได้อยู่อีสานมา50 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้เขายังทำกันอยู่ไหม น่าบุญบั้งไฟเห็นไหม บุญบั้งไฟนี่เรียกว่าเอาบั้งไฟที่มันไม่มี ดินประสิวไม่มีอะไรหรอกไม่มี ดินไม่มีอะไรไปจุดตามบ้านคน จะจุดใส่บ้านคน แล้วก็ขอเงินเพื่อจะเอาไปซื้อเหล้า พอได้เหล้าแล้วก็มากินกัน กินกันจนเมาจนเดินไม่เป็นเดินไม่ได้นอนอยู่อ้วก แล้วก็ทำท่าโมโหให้กัน เรามีความระแคะระคายซึ่งกันและกันแล้วป่านนี้มาหามกูไปหน่อยนะกูจะไปเตะกับแบบนี้หน่อย ขนาดตัวเองลุกไม่ขึ้นนะให้มาหามไปนู่นเห็นไหม กูจะไปเตะกับแบบนี้หน่อยกูจะไปตีกับแบบนี้หน่อย มาหามกูไปหน่อยนะ ดูดิ นั่นเห็นไหมขนาดเมาขนาดนั้นให้เขาหามแล้วจะไปต่อยกับคนนู้นคนนี้มันต่อยได้ที่ไหน มันมีแต่คำพูดเฉยๆแล้วก็ตัวเองอ้วกจนมองไม่เห็นตัว มีแต่อ้วกตัวเองทั้งตัวขาวไปหมดทั้งตัวอ้วกของตัวเอง เนี่ย ทางอีสานสมัยก่อนเนาะก่อนตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ได้มาบวชเราเห็นเขาหน้าบุญบั้งไฟ มาหามกูไปหน่อยนะกูจะไปต่อยกับคนโน้นหน่อยจะไปต่อยกับคนนี้หน่อย นะเขาไม่ได้บอกว่าจะไปต่อยจิตเขาจะไปต่อยตัว ก็แสดงว่ามันหลงในรูปไม่ได้หลงในจิต ฉะนั้นเอาสนามรบคือกายมันเป็นสนามรบ เมื่อเห็นตามความเป็นจริงเห็นว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เห็นว่าเป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุแล้วมันก็ไม่มีที่ตั้งตัวสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉามันก็ตั้งไม่ได้ ศีลพัตตปรมาสมันก็ตั้งไม่ได้ตัวไหนตั้งไม่ได้ไม่มีที่ตั้งเลย เมื่อเราทำลายตัวสังโยชน์เบื้องต้นลงไปได้เท่านั้น ตัวอื่นๆมันอยู่ไม่ได้ แล้วเขาก็เข้าไปทำลาย ตัวอวิชชา คือผู้ไม่รู้ คำว่าอวิชชาคือผู้ไม่รู้ เหมือนกับติสะเทพบุตรพูดไม่ยากเมื่อเข้ามาถึงตรงนี้แล้วถ้ามีเวลาพอแต่นี่ผมเวลาไม่พอ ผมก็ไปทำลายตัวอวิชชาเลย พลิกจากความไม่รู้มาเป็นความรู้ ก็ดูอย่างอันนี้อันหนึ่งเป็นบทสนทนาที่น่าคิด ในระหว่างที่พระสารีบุตร กับพระโมคคัลลานะออกมาบวช อยู่ในสำนักของพระเจ้าที่เวฬุวันแล้ว แล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็เลยพาพระสารีบุตร ขึ้นไปพักผ่อนกลางวันอยู่ที่ถ้ำสุรขาตา หลานชาย ก็คือพระเล็บเหี่ยว พระเล็บเหี่ยวนี่เป็นลูกของน้องชายพ่อของพระสารีบุตร เรียกว่าหลานชาย เรียกพระสารีบุตรว่าลุง ตามหาลุง ได้ข่าวว่าลุงมาอยู่กับพระสมณโคดม มาอยู่กับพระเจ้า แล้วก็หลานชายนี่ก็ตามมา ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าขึ้นมา อยู่บนเขาคิชกูฏ ก็มาพบพระเจ้าอยู่ที่ถ้ำสุรขาตา ที่ทางที่จะ ขึ้นไปพระคันธกุฎี ข้างบน ถ้ำ มาถึงพระเจ้าว่ายังไงถามไถ่ไล่เลี่ยงกันเสร็จถวายบังคมพระเจ้าเสร็จแล้วก็บอกว่า หม่อมฉันนี่ไม่พอใจในครูทั้งหก ครูทั้งหกก็คือพวกสนชัยปริพาชกมหาวีระ แล้วก็พวก ที่เป็นครูศาสดาก่อนพระเจ้าหกคน ไอ้ เล็บเหี่ยวพระเล็บเหี่ยวปริพาชกเล็บเหี่ยวนี่ไม่พอใจ ไม่พอใจยังไงไม่พอใจคำว่า พวกครูทั้งหกนี่สอนให้ติดอยู่ในสุขขันธิกานุโยค แต่ ผู้เจ้าเองพระสมณโคดมนี่มาสอนให้ติดอยู่ในสุขขันธิกาไอ้ทุกขันธิกานุโยคอีก หม่อมฉันก็ไม่พอใจ ลองคิดดูที่ว่า คนมาหาเราแล้วก็มาบอกว่าเรามาตำหนิ อาจารย์ของตัวเอง ให้คนที่นั่งฟังฟัง แล้วสุดท้ายมาก็มาตำหนิคนที่กำลังนั่งฟังอยู่นั่นอีก หม่อมฉันก็ไม่พอใจในพระสมณโคดมที่สอนให้ ดูทุกขันธิกานุโยค คือมาดูทุกข์หม่อมฉันก็ไม่พอใจ ดูสิมาลุพระเจ้าเลย แม้แต่พระสมณโคดมหม่อมฉันก็ไม่พอใจ พระเจ้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยทั้งนี้ ใส่ก่อนนะ บัดนี้พระเจ้าว่าไง คุณไม่ควรพอใจ ในความคิดของคุณนั้นด้วย หยุด ในความรู้สึกทั้งหมด พระสารีบุตรที่พิจารณาธรรมประโยคหนึ่งเป็นพันประโยค เอาพันประโยคมาพิจารณาต่อไปอีกได้เป็นพันๆได้เป็นหมื่นๆประโยค หยุดเหมือนกัน แล้วกลับเข้ามาถึงตัวเอง พอกลับเข้ามาดูที่ตัวเองแบบจิตมันก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้เลย คือไปทำลายตัวความหลง คืออาสวะคือเป็นตัวความหลง พอทำลายอาสวะกิเลสได้ หมด เมื่อพระเล็บเหี่ยวกับพระสารีบุตรสำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมกัน ได้ปฏิสัมภิทาญาณทีเดียว พระสารีบุตรก็ได้ปฏิสัมภิทาญาณพระเล็บเหี่ยวก็ได้ปฏิสัมภิทาญาณ แล้วก็ ขอบวชกับผู้เจ้าพระเล็บเหี่ยว ผู้เจ้าก็บอกว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยเรากล่าวดีแล้ว บริขาร ที่เป็นของปริพาชกหลุดหายไป แล้วมีสมณะบริขารสอดใส่ร่างกายเหมือนกันกับภิกษุ ที่บวชแล้ว100 พรรษา พระเล็บเหี่ยว เล็บที่เหมือนกับเหี่ยวก็หายไปหมด ไอ้หนวดเขาพลุงพลังแบบปริพาชกก็หายไปหมด เพียงแต่ว่าผู้เจ้าบอกท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยเรากล่าวดีแล้ว แล้วก็มีสมณะบริขารสอดใส่ร่างกายเหมือนกันกับภิกษุที่บวชแล้วตั้ง100 พรรษา นั่นบทสนทนาง่ายๆเราลองเอามาพิจารณาดูทุกวันนี้เราเป็นอะไร ทุกวันนี้เรามีปัญหาอะไร เรามีปัญหาที่ตัวที่ว่า ยินดีในความหลง พยายาม ไม่เปลี่ยนความคิดจากความหลง ให้มันเป็นความรู้ขึ้นมา เราลองพยายามเปลี่ยนความ หลงให้เป็นความรู้ดูสิ ในจิตดวงเดียวนี้ ไม่มีอะไร จิตอันเดียวนี้ ถ้าเราเข้าไปทำลายตัวความหลง ก็เกิดเป็นความรู้ เหมือนกับความมืด เมื่อเราจุด ไฟจุดอะไรขึ้นมา ความมืดมันจะหายไปเองเราไม่ต้องไปไล่มันออกไป แล้วแต่ความสว่างที่เราจุดแล้วแต่แสงไฟที่เราจุด ว่ามันจะมากจะน้อยแค่ไหนมันก็เป็นไปตามหน้าที่นั่นเองนะ ฉะนั้นก็เห็นว่าพอสมควรที่จะเดินทางต่อไป เอาแค่นี้ก็แล้วกัน หรือมีอะไรจะถามก็คุยกันดีกว่านะแล้วได้ฉันน้ำฉันเนื้อกันแรงพวกมีเอาน้ำอะไรมาให้ฉัน